อ่าสวัสดีครับ ผมเอกอุตภเปานะครับพอดีวันนี้ จะพามาชมอุทยาน แห่งชาติกุยบุรีนะครับ เลยต้อง มาหาผู้ใหญ่บ้านก่อนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านในท้องที่เขาก่อนนะครับ ผู้ใหญ่เอย่านซื่อนะครับ หมู่เก้า ตำบลหาดขามนะครับ บ้านย่านซื่อนะครับ เดี๋ยวพาไป หาผู้ใหญ่เอกันเลยนะครับ
เดี๋ยวเราให้ผู้ใหญ่เอพาทัวร์นะฮะอันนี้
อ่า เดี๋ยวพาทัวร์นะครับพอดีนะ
อยู่เปล่าไม่รู้
อ่า
อ้าวอยู่พอดีผู้ใหญ่สวัสดีครับอ่าพี่สวัสดีครับผู้ใหญ่สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าผู้ใหญ่เอสวัสดีครับ
อ่า
อ่า เดี๋ยว วันนี้เดี๋ยวให้ผู้ใหญ่เอ ยันซื่อนะบ้านยันซื่อนะครับ เดี๋ยวพาทัวร์ไปดู ในอุทยานแห่งชาติ
อ่า
กุยบุรีแล้วก็ไปดูไอ้ตอไม้จันทน์ที่ว่าเขาทำพระโกศรัชกาลที่เก้ากันนะครับ
อืม
โอเคก็ ก็เดี๋ยวจะพาไปนี่เพื่อนกัน เอกนี่เพื่อนกันนานแล้ว
อืม
หลายสิบปี หายไปนานแล้วมาเจอกันใช่ไหมก็
ครับ
มาเจอกันพวกก็ดังเร็ว
อ่าดีใจด้วยเป็นดาราแล้วอ่ะ
<laughs>
<laughs> เดี๋ยวจะ
ครับ
พาไปชมตอไม้จันทร์ที่เป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นต้นไม้จันทร์ที่ตัดไปทำพระโกศ
ครับ ครับ
นะครับในหลวงของรอเก้าของเราแล้วก็พระพี่นางแล้วก็พระสังฆราช
อ่า ครับ ครับ
แต่ตอไม้จันทร์นี่เป็น ต้นไม้ที่ตายพาย
ครับอ่า
อ่ะนะเดี๋ยวเราไปดูกัน
เดี๋ยวไปดูกันครับอ่า
อ่า เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ
ครับ
นี่บรรยากาศหลังบ้านผู้ใหญ่โอ้ย เหมาะเลย
นี่พอดีมีคนคุ้มกันด้วยนะครับ คุ้มกันช้างนะครับ
อ่าตอนนี้เราก็ เดินทางกันไปแล้วครับไปดู อุทยานแห่งชาติกุยบุรีครับตอไม้จันทน์นะครับ เออ วันนี้บรรยากาศดีมากเลยเพื่อนๆ อากาศที่โหเย็นสบาย นะฮะ
โอ้อะไรเนี่ยเดี๋ยวเราเว้ากันนะ
อ่า วัดเขาตาโก้นะครับอ่า อุ้ยอะไรนั่น ให้บนไหมฮะ อ่าข้างบน อ๋อ ครับ สวยงามกันเลยทีเดียวนะครับเนี่ยเราไปกันต่อครับ ตอนนี้เราเข้ามาที่จะไปดู ตอไม้จันทร์กันนะครับเนี่ยทางก็จะเป็นแนวภูเขานิดนึง ธรรมชาตินะฮะเนี่ย มีกระหน่ำด้วย
อ่านะครับข้างหน้านี่เป็นเขื่อนเก่าของย่านซื่อนะครับ ไม่ใช่เขื่อนยางชุมนะครับ
อ่า
บางคนเขาพิมพ์คอมเมนต์กันมาว่าเขื่อนยางชุมนั้นเป็นเขื่อนเก่าแก่ที่ต้องอนุรักษ์ไว้นะครับ
อ่า
นี่ครับมีงัวมี
มีวัวเลี้ยงกันเต็มเลยครับเนี่ย
ออกหากินนู่นนะครับเขื่อนเก่านะครับ
นะครับ
ถ้าข้ามเขื่อนไปนู้นฝั่งนู้นก็กะเหรี่ยงพม่าแล้วนะครับ
กล้องอาจจะสั่นนิดนึงนะครับเพราะทางนี่จะขรุขระมาก นะเพื่อน นี่เราวิ่งอยู่ด้านล่างนะครับ ข้างบนก็เป็นสันเขื่อนนะครับเดี๋ยวขึ้นไปดูข้างบนก็ จะเห็นความสวยงามของเขื่อนเขื่อนย่านซื่อนะครับเพื่อนๆต้องย้ำนะย่านซื่อนะครับไม่ใช่ยางชุมนะครับคนละที่นะครับ นะครับก็จะเป็นอ่างเก็บน้ำขนาดเล็กๆนะครับไม่ใหญ่มาก
นี่ย้ำนะครับไม่ใช่เขื่อนยางชุมนะครับเป็นเขื่อนเก่าแก่ของไอ้ยันซื่อบางคนกุยบุรีไม่รู้จักด้วยซ้ำหาว่าเขื่อนยันซื่อเนี่ยเป็นเขื่อนยางชุมนะครับ
ย่านซื่อนะครับ นะ อันนี้ก็เป็นทางเข้าอุทยานอีกทางอีกทางหนึ่งนะครับทางด้านหลังนะฮะ
อ่านี่นะครับตรงตอไม้จันนะครับทางเข้าเนี่ยครับมืดครึ้มเลยครับ
อ่า ตอนนี้ก็บรรยากาศอึมครึมเลยครับเข้าไปในป่าแล้วฮะตอนนี้
และครึ้มๆน่ากลัวด้วยนะครับ
อุ้ยเหมือนขี้ช้างเลยใช่ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
นะ โอ้ช้างขอไปดูอุ้ยหลบหน่อยฟุบนาน อู้ อะไรเนี่ย รถสั่นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าทางมันค่อนข้างที่จะขรุขระนิดหนึ่งครับ อ่า
เออโอเคดู มันเป็นพ่อป้อมเป็นแพเลยนะ
เดี๋ยวไปลงบ้านผู้ใหญ่เอ
อ้าว ถึงแล้วเหรอ
อ่าถึงแล้วนะครับ
ถึงแล้วเอาโอเคเนี่ยข้างบนนี่แหละ อ่ะเนี่ยครับถึงบริเวณนี้แหละที่ จะพาไปที่ ตอไม้จันหอมตอเอกที่ตัดไปทำพระโกศ
ครับ อ่า
ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ครับ
แล้วก็ยังมีที่ ไม้จันหอมบริเวณป่ากุยบุรีนี้ที่ตัดไปทำพระโกศพระพี่นาง
อ่า
และพระสังฆราชด้วยแต่ที่เราจะพามานี่คือ ตอเอก ตอเอกที่ ตัดไปทำ พระโกศของในหลวงรัชกาลที่เก้าไปเดี๋ยวเราขึ้นไป
ครับ
อ่าเป็นตายพายด้วยนะครับ
อ่า
ตายพายนะครับไม่ใช่ต้นไม้สดตายพายและจะมีพิธีทุกปี
อ่า อ่า
มาวางดอกไม้สีเหลืองที่นี่
ครับเพื่อน
ก็ขอ เชิญชวนกันมา
ๆฮะ
ร่วมกัน
ก็เข้ามาในโซนนี้นะครับที่ผมเห็นนะครับ ต้นไม้เนี่ยคล้ายๆพวกต้นไม้แบบศักดิ์สิทธิ์อะคล้ายๆพวกต้นเหมือนพวกต้นแจงต้นอะไรนะครับคล้ายๆนะเป็นเป็นเหมือนเป็นโซนต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะฮะดูนะครับเพื่อนๆให้ดูรอบๆนู่น มีกล้วยไม้เกาะด้วย
ฮัลโหล ว่า
อ่ะถึงแล้วเดี๋ยวเราขึ้นไป กราบตอไม้จันทร์กันที่จะจะทำทุกปี จะทำพิธีทุกปีวางดอกไม้สีเหลือง รอบตอไม้จันทร์ นะเดี๋ยวตามยาม
อ่าเดี๋ยวปีหน้าจะว่าเออปีนี้แหละว่าจะมาร่วมด้วยแล้วตอนนี้ไม่เคยไม่เคยมาเลยนะครับเนี่ยเพิ่งเคยเห็นนี่นะครับ
นี่ก็มาถึงทางขึ้นแล้วครับเนี่ยด้านบนเดี๋ยวผมขอดูตรงนี้แป๊บหนึ่งก่อนเนี่ยฮะ นี่เขาจะมี บอกไว้นะครับเนี่ย นี่ก็มีเจ้าหน้าที่มาทำพิธีกันนะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยเขามีบอกอยู่ ทำพิธีตัดไม้จันหอมนะฮะเนี่ยเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวก็มาอ่านมาดูก็มาอ่านเอานะครับเนี่ย อ่าผู้ใหญ่ครับอันนี้คือใช่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ อันนี้คือปลูกทดแทน
ครับ
ปลูกทดแทนที่ต้นไม้นั้นตายใช่ไหมตายแล้วก็ตัดออกไปแล้วแล้วก็เจ้าที่เขาปลูกทดแทน
อ่า อ่า
นะครับ
คือปลูกทดแทนนี่คือไม่ใช่ว่าไปตัดไม้เป็นแล้วไม้เป็นมาปลูกนะคือไม้ที่
ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม้ตายภายไปแล้วนะครับแล้วก็
อ่าตายพายไปแล้ว
มาทดแทนเพื่ออนาคตภายภาคหน้าก็จะเจริญตัวมี
ใช่ ใช่
มีต้นต่อไปอะไรประมาณนี้นะครับ
ใช่ใช่ ใช่
ผมสังเกตเลยครับ เข้ามาในโซนเนี้ย เงียบนิ่ง แล้วก็ต้นไม้อะที่เห็นเนี่ยทรงอะเหมือนเพื่อนๆดูอะเหมือนแบบต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งนั้นเลยฮะ เนี่ยดูเพื่อนๆเนี่ยดู แล้วเงียบมากเลยอ่ะเดี๋ยวผู้ใหญ่พาขึ้นไปดูหน่อยครับ
อ่าเดี๋ยวขึ้นไปดูนะครับ เดี๋ยว จะไปรูปเอ่อ ตอไม้จันทร์นี่เป็นสิริมงคลหน่อยนะครับ นี่นะครับเอ่อ ตอไม้เอกเลยนะครับ ของพระ
ต่อเอก
อ่า
โกศเลย
อืม
ต้นนี้นะครับ
ตอเอกเลยนะครับเรารูปให้เป็นสิริมงคลต่อเรานะครับ
อ่านะครับ ด้านนี้ก็จะทำ เป็นกองหินทำเป็นรูป
เลขเลขเก้าเลขดอกเก้าแล้วก็เอาดอกไม้สีเหลืองมาวาง
เลขเก้านะครับ ดอกเก้า อ่าครับ
รอบ
อ๋อเห็นไม้นี่ก็ยังไม่นานก็เพิ่งจะทำไปไม่นานของทุกปี
ทุกปีทำทุกปี เดี๋ยวปีนี้ก็เขาก็จัด
ครับ ครับ
บวงสรวง
เดี๋ยวดูมุมกว้างครับเนี่ย แล้วก็ เหมือนต้นเนี่ยนะครับเขาขึ้นมา แล้วก็ ดูเลยครับ พอดีเป๊ะเลย มาตามทางแล้วก็มาขึ้นมาปุ๊บมาจุดตรงต้นนี้ครับถ้าดูแล้วคือเขาเรียกอะไรเป็นแบบเอกเลยนะแค่นั้นเออใช่ดู
ต้นเอกตอเอกตอเอกเนี่ย
อ่าสมมติว่า
ต่อเอกเลย
ตอเอก
ตอเอกนี่
คือมัน
เนี่ยตอเอก
เวลาที่ว่าเขาไปตัดเนี่ย ต้องมีพราหมณ์มาทำ
อ่า
ใช่บวงสรวง
พิธีมีอะไรไหม
เออ
มีครับบวงสรวง
ใช่
มีพิธีการ
เนี่ย ก็ดูจาก
พามา
สถานที่เลยครับแบบขึ้นมาเป็นเนินขึ้นมาปุ๊บอยู่ตรงเป็นตอเอก พอดีในจุดนี้นะครับเพื่อนๆเนี่ยศักดิ์สิทธิ์
นี่นะครับทั้งประเทศเลยนะครับ
อ่า เดี๋ยว อ่าผู้ใหญ่ก็จะพาเข้าไปในอุทยานต่อนะครับอ่าเดี๋ยวไปกันครับ
ไป
ก็มาเจอกล้วยไม้นะฮะกล้วยไม้ป่า เนี่ยขึ้นแบบในป่านะครับเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ตรงนี้ธรรมชาตินะครับเนี่ย จะไปกันต่อครับ เดี๋ยวเราออกกันมาแล้วนะครับฝนเริ่มตก เดี๋ยวไปหลบฝนที่ อุทยานกันก่อนครับ เย็นไหม
โอ้โหโล่งเลยวันนี้โกนหัวแก้บน
เลิกดีเลย อ่ะ
เดี๋ยวนะ
อ่า ตอนนี้เราก็มาถึงที่ทำการอุทยานแห่งชาติกุยบุรีแล้วนะครับเนี่ย เดี๋ยวเราลงไปข้างล่างกันเจ้าหน้าที่เขา พักอยู่หรือเปล่า นะ อ่า โอเคนะครับถึงกันแล้วนะครับนี่ อุ้ย
นกยางคอยาว
มีนกกระยางด้วยเดินนิ่งเลย นี่ครับตอนนี้ก็มาถึงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปสอบถามเจ้าหน้าที่กัน
สวัสดีไปซื้อกล้วยทอดมาฝาก
สวัสดีครับ
โอ้ยอร่อยที่สุดในตลาดกุยเลยหลังตลาดกัน
หัวหน้าอยู่ไหม อ๋อนะอ๋อ
อ่าวันนี้หัวหน้าไม่อยู่
อร่อยเลย
ไม่อยู่ ครับ
เนี่ย
ครับ
มาถึงมา
ก็แค่บนโกนหัวแล้วแล้ว
มาบ้านเราเมื่อวานสำเร็จ
โอ้มาที่นี่ปุ๊บ
เอาเที่ยวเออ
มาบนหลวงปู่ผ่านไปนี่ปุ๊บตอนแรก
เอาข้างล่าง
มีอยู่พันแปดผู้ติดตาม เรามาบนว่าให้ได้ห้าพันคนเร็วๆปุ๊บ
ครับก็ตอนนี้ก็ พามาที่ อุทยานนะครับอุทยานแห่งชาติกุยบุรีที่ทำการตรงนี้ไม่ได้ นัดหัวหน้าเอาไว้แต่พอดีหัวหน้าติดภารกิจผมก็ขออนุญาตหัวหน้า เอ่อเชิญชวนนักท่องเที่ยวบ้านเรา เข้ามาเที่ยวอุทยานแห่งชาติป่ากุยบุรีของเรานี้
ครับ ครับ
นะครับมากางเต็นท์พักแรมหรือ
ว่ากางเต็นท์เนี่ยจะเป็นในส่วน ของไอ้กางเต็นท์เนี่ยจะ
อืม
แบบอะไรมีที่สำหรับที่กางเต็นท์ไม่ต้องไป
อ่าโอเค
อ่า
กางเต็นท์แบบใครคนอื่นเพื่อ
อ่าปลอดภัยครับมาที่นี่ปลอดภัยก็มี
อ่า มี
ห้องน้ำมีอะไรพร้อมนะครับมีเจ้าหน้าที่ดูแลด้วยปลอดภัยด้วยนะฮะ
มีเจ้าหน้าที่ดูแลอ่า มาติดต่อเจ้าที่กางเต็นท์พัก
ครับ นะเป็นสถานที่เงียบนะครับเพื่อนๆเนี่ยดู
ได้
ถ้าเป็นสายแคมปิ้งแบบเงียบธรรมชาตินะก็ที่นี่เลยครับ มาแบบไม่อยากจะเจอใครมากมายไม่อยากเจอความวุ่นวายก็ต้องอุทยานนี้เลยครับเนี่ยธรรมชาติของจริงครับเนี่ย
ไม้อะไรนะเรียกว่าไม้มงคล
อ๋อนี่คือต้นมหาพรหมนะครับตรงนี้
ใช่
เนี่ยเห็นใบมันแปลกดี ครับ
ติดบุหรี่
เดี๋ยว ให้ดูนะครับรอบๆพื้นที่รอบๆนะครับของอุทยานแห่งชาติกุยบุรีนะครับเนี่ย นี่ ก็เหมือนมีคนกางเต็นท์อยู่นะ นะครับก็ ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวนะครับจริงๆทางเข้าคือเข้าทางนี้นะฮะเนี่ยที่เราจะออกเนี่ยคือทางเข้าแต่ตะเกียเราไปทางที่ไปดูไม้จันทร์ครับ อ่า เนี่ยตะเกียเราเข้าไปทางนี้นะครับที่ไปดูไม้จันทร์นะครับแต่เนี่ยคือทางเข้าหลักของอุทยานนะครับเนี่ยเพื่อนๆ นี่
ฮะ